ขาดแล้วเนี่ยแห่งเทพปูนใหม่ บ้านมันน่าสิแม่บ้านน้องหาม
วันที่1มันบอกข้าเจ้าเสียมาหรอก ห้องก็จะ นี่จ่ามาแม่
ที่ทุ่มมาทุ่มจังเขานะ เมื่อไรก็นอนหลับขึ้นแม่แกนไป
จ้ะ
แม่ตก
โทรค่ะโทรหา วันนี้โทรหาไม่ใหญ่บัดนี้ก็อยู่เจ้าสวน
อันนี้ก็บ่นอน บ่เข้าบ้าน
โอเค
เขากินน้ำเอาเข้ามาเรียนหนีถึงแม่ ไม่
จวง
พัดปกติก็นะ
ไฟแช็กอยู่ไหน ที่มีไฟแช็ก
บอกมีที่จวงมาเตรียมเค้กเลยก็ได้พี่
เตรียมเลยก็ได้พี่
แดงแดง เอานี่มันขนาดขนมมันกินบ่
นี่บอก
เอาไปหน่อยยังกินดิ
ที่ต่ำมันสิได้เสียบ
ไม่อ่อนบ่กิน
ไม่กินข้าวปลาครับ คันแม่นแต่ก้อนนี่คาร่ำนี่ ยันมาทันคุณ
วันที่ 25
แต่ยังสิมันก็บ่ได้ไป
ยายวันที่25ขึ้นเลยเด้อ เอาพา
บ่ได้มาเด้
มาขึ้นบ่ได้มาเด้ แต่ว่ามาอยู่24อ่ะ แต่ว่า25ยาย ขึ้นเลยเพราะว่าอันอยู่อุบล มัน เข้างานช่วงบ่ายเขาต้องไปตั้งแต่เช้าอยู่แล้ว
ไปไม่ออก
บ่อยู่ไกล ผมก็อยู่ไกลพร้อม
คนละหม่องดิ
คนละหม่องพร้อม อันนี้พอได้สีครับ
อะไร
อะไรสี
มันมีแต่ชุดใหญ่เนาะ อันนี้ก็สวยมันก็ดูเป็นแบบในห้อง ดู สบายสบาย
จะเป็นความที่ พอดีเป๊ะเลยอ่ะครับผม
ปากแซ่ง
ว่าเป็นตัดใจไหมว่านี่เจอพอดี
อุ้ยแมงวันมามันอยุทง
พอดีกับผู้เฒ่าอยู่
กันนี่บ้านข้างในก็นอนได้จ้ะนอนข้างในนี่ก็ได้เดี๋ยวนอนนอกดาวหนูก็ได้เพราะว่าข้างเดี๋ยวข้างนอกดาวแล้วก็คือมันเป็นห้องโถงไงสั่งไว้ถ้านอนได้คือกันจ้ะ ข้างหลังเต็นท์มากางก็ได้บรรยากาศดี แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีรถยนต์นะคะไปนอนโรงแรมเราก็ได้ห่างจากบ้านแอนก็ประมาณ30 กิโล
8 โล 16 โล
แต่ว่าขันแถวรีสอร์ทแถวนี้มันเต็มร้อนมั้แม่จองไงให้เต็มร้อนมั้ เต กับบ่รู้หนูกับบ่รู้หนูบ่เคยอัน บ่รู้ว่าของมันดีบ่แต่ว่านอนแถวนี้ก็ได้โทรทักมาหาอีแม่ก็ได้จ้ะ เนาะ บ่อยได้นั่นหนูบ่กล้าต่อ หนูเลยโตน ซัมมาบุญน้ำกันจ้ะ
นะเจ๊บอกเขาซื้อน้ำมาแน่น่ะ
เขาไปซื้อหน้ามันละ บอกว่าใคร ใครต้มจริง
เอาหอยเชอรี่เป็นเบิ่งในแม่หัวเย็นค่ะ
เอาให้เบิ่งแล้วซ้ำหัวฉันนี่ล่ะหอยเชอรี่
ขนาดลวกได้ดิ
หัวหอยแม่ นครพนมหมดเลยนี่มื้อนี่ บุญใหญ่จ้า
เข่งตึงนึงอยู่ดิ เข่งหมองไหน
เข่งครั้งนี่
เออไอ้อีแม่
ถ้าว่าครั้งนี้
ไอ้อีแม่
ปกติแล้ว ครั้งนี้ยังเข่งอยู่ยังปวด
กันยักนอนมันสินอนไปยังไงแล้วมันสิ
โอ้ย
ตะกี้แม่ขึ้นดูคือหยัง
มือแรกมันนั่งปวดปวดไปเบิดนั่งกับบ่ได้
อืมแล้วว่าโอ้
บักลามันนะใส่
เนาะ
บอกว่า
นางเอาคุณมาเป็นลูก
แม่แป๊บนึงซอยอีหอยอยู่
ในของเขา หอยมาหอยมาพร้อมแล้วลงแล้วนะ
อย่าเปื้อ
อ้าว มีน้ำมาด้วย
ตำป่าค่ะ
โอเค เจอกันเย็นนี้